ถ่ายแบบไหน วิ่งในสนาม
ว่าผมถือกล้องไว้ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่า คนอื่นมาดูช่องผมนะโอ้บอกให้เหมือนตัวเองวิ่งอ่ะนั่นแหละ ปกติผมวิ่งตรงเส้นเลย ต้องตรงเส้นหรอก ทุกคนนะครับนี่คือป้าจันนะครับเดี๋ยววิ่งกันต่อนะ ทุกคนดูนี่สิ มันขาดครับ เข้าได้ไหมเนี่ยทุกคนโอ้ยเหมือนจะเข้าไม่ได้นะ ทุกคนถอยหลังแล้วถอยหลัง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 
ก็เตะบอลปั๊บมา
ทุกคนออกกัน
เอาเอาใยแมงมุมแล้ว
<laughs>
มันคือใย
ทำไมว่าตีพูดว่าใหญ่อะ
ก็มันเหมือนใยไง
ทุกคนวิ่งกันต่อนะครับ
ใยสไปเดอร์แมนโอเคครับไปเลย ใยสไปเดอร์แมน
ทุกคนดูสิเขาวิ่งกันเร็วมากเลย เราไม่เขา เขาวิ่งเร็วจัง
ตามทันไหม
โอ้ อาทิตย์ดูผมซูมมา
อืม
ทำไมอะ
ตามไม่ทันเลยใช่ไหม
ทุกคนเดี๋ยวเราต้องวิ่งตามกันให้ได้นะนั่นไงทุกคนไปนู่นแหละปติ ทุกคนมีกำลังใจให้ปติด้วยนะครับ มาปติสู้ๆมาลุย
ลุยเลยเหรอ ไป
เดี๋ยวปรับให้เป็นเหมือนเดิมก่อนทุกคนเราต้องวิ่งไปได้นะทุกคนดู เหมือนจะมองไม่เห็นนะครับ นั่นนะทุกคน ไปนู่นแล้ว
นะ
ไปแล้วทุกคน
คน คนทุกท่านเลย
สามสองหนึ่งไปท่านผู้ชม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ท่านผู้ชมไปกัน ท่านผู้ชมไปกันว้าว ผู้ชม ทุกคนเราวิ่งตามไม่ได้ทุกคนเอ้ย อ้าวทุกคนนักตีตามเรามาแล้ว ทุกคนวิ่งไปทางนี้ดีกว่า
แขก
ทุกคนมันแฉะครับ มันแฉะนะครับ ทุกคนขอพักก่อนนะ ท่านผู้ชมขอพักก่อน
เหนื่อยละ มันต้องหน่วยด้วยฮะ มันต้องหน่วย หน่วยมากนะ
ขอดูเขาก่อนเขาอยู่ไหนแล้ว ทุกคนเห็นเขาบ้างเปล่า อุ้ย โอ้ยทุกคน มองไม่เห็นเขาแล้วอะ นี่ใช่ไหมทุกคน ไป เขาวิ่งเร็ว เดี๋ยวเราต้องตามเขาไปได้นะครับเสื้อสีน้ำเงิน ตรงนั้น
ไปตามไม่ทันนี้ไป
นี่ทุกคนเราต้อง ตามคนนั้นให้ได้ตรงนั้นอะแล้วก็เสื้อสีเหลืองตรงนั้นด้วย
ไปตาม
ทุกคน ตาม มีกำลังใจให้วะโขมกับวะตีด้วยว่าใครจะชนะไปวะตีสามสองหนึ่งไป ซูมดีกว่า
ซูมเลยเหรอ
ซูมเลย
ซูมทำไมอะ ทำไมต้องซูมด้วย
ทุกคนไม่ถึงแล้ว
ซูมอะไรอะ ซูมพระจันทร์เหรอ
ทุกคนนั่น นั่นไงทุกคนตรงนั้น ฉันก็ถึงแล้ว
เนี่ยดูดิ สอง
ทุกคนพระจันทร์ว้าว ทุกคนดูนั่นดิ ไปนู่นน่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวทำให้ดู นั่นน่ะทุกคนไปนู่นน่ะ
นู่นไหน
ทุกคนไปไกลมาก
ฮะ
เดี๋ยวเราต้องตามเขาไปนะครับ
ตาม
เพราะว่าเราแข่งกัน
แข่งใครอ่ะ ฮะ ผมจะแข่งกับใคร
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเรารอให้เขาไป วิ่งไป ข้างหลังเราก่อนอันนี้ทุกคนมีคนตามเรามาแล้ว เดี๋ยวเราวิ่งเลย
นี่ผมนำมาเลยเหรอ
ไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเขา
พ่อนั่งนั่ง
พ่อตีไม่เอาแล้วเหรอ
พ่อนั่งตรงนี้ก่อน
นั่งด้วย ทุกคนเดี๋ยวเราต้องนั่งตรงนั้นก่อนนะครับตรงนั้น เรา เหนื่อยนะครับ
เหนื่อยเลยนะ
ลงยังไงเนี่ย เอ้ย
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ทุกคนคือเหนื่อยมาก มีน้ำคนด้วยอ่ะ ทุกคนผมนั่ง ไม่ได้อ่ะ ทุกคนนั่ง นั่นแหละ แหละ ทุกคน คือแบบว่าเราเหนื่อยมากเลยนะ
จริงเหรอ
เนี่ยทุกคนดูดิ
เหนื่อยมากจริงเลย
เขาวิ่งกันไหม โอม ทุกคนคนหายไปไหนหมดเนี่ย เอ้ยทุกคน เอ๊ะ เราจะตามเขาไป นะครับ ไม่ตามเขาไปเรื่อยๆ
จริงเหรอ เอาไปเรื่อยๆเลยเหรอ
เฮ้ยนั่นเขาอยู่ไหนอ่ะ
อะไร
เอาเสื้อสีแดงก่อนนั่นไง ทุกคนนั่นไงเห็นเปล่า คนเห็นไหม นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
ไม่เห็น
คนเห็นไหมนั่นน่ะ
ไม่เห็น
ทุกคนนั่นน่ะ ทุกคนนั่นตรงนั้นแหละ ทุกคนนี่มีคนวิ่ง นี่ทุกคนซูมก่อนเราจะตามเขาไป ทางตรง รอให้คนมาก่อน จะมีคนมาไหม โอ้ยทุกคนเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เป็นไงทุกคน เจอแก้วตรงนี้นี่ทุกคนเอ้ยนั่นไงนั่นไงทุกคนนั่นนั่นเสื้อดำนะทุกคนเสื้อดำนั่นไงทุกคนเจออีกแกะตรงนั้นน่ะนั่นน่ะทุกคน
จริงเหรอ
ทุกคนเจออีกแกะ
ผมนั่งก่อนนะพ่อไปวิ่งก่อนนะ
นั่นไง ทุกคนตรงนั้น
ผมนั่งนี่นะพ่อไปวิ่งก่อนนะ
โอเคทุกคนเราได้เวลาวิ่งแล้วนะครับ อ่ะ
อีกแล้วเหรอ
เอ้าก็ไม่ได้บอกว่าป้าตีจะไปวิ่งแล้วอะ
อ่าผมก็นั่งอยู่นี่แหละ
ปั๊บ ไม่ไปด้วย ป่ะ ป้าตีปะไปวิ่ง ผมให้เหนื่อยนะเนี่ย ไปไปวิ่ง ป้าตีบอกว่าป้าตีจะวิ่งอะ พอแด ขึ้นมาวิ่ง พ่อตี ขึ้นมาวิ่ง
ก็ได้ไป
พ่อตีบอกว่าพ่อตีจะวิ่งอ่ะ
เหรอ
ทุกคนเดี๋ยวเราวิ่งตามคนนั้นให้ได้เดี๋ยวซูมนะ นั่นน่ะทุกคน นั่นน่ะถ้าทุกคนเห็นนั่นแหละคือคนนั้นแหละที่ทุกคนเห็น
เหรอ